มาถึงเคส iPad อันที่แก๊ปชอบที่สุดค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะแก๊ปซื้อมาใส่เจ้า iPad Pro 11 นิ้วของแก๊ปนะคะ ปี 2021
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะกวางสาวก็จะมาพราวรีวิวนะคะ แล้วก็ชวนเพื่อนๆนะคะ มาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเคสของ iPad ค่ะทุกคน แต่นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนหลังจากที่แก๊ปได้มีรีวิวตัว iPad ไปหลายรุ่นมากเลยนะคะ แก๊ปก็ได้รับคอมเมนต์นะคะ มาจากคนดูว่าแบบอยากให้พี่แก๊ปแบบช่วยแบบรีวิวเคส iPad ที่ใช้ให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยว่าเราใช้เคส iPad แบบไหน ได้ค่ะ เทปนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของการเลือกเคส iPad ของแก๊ปค่ะ โอ้โห ทุกคนถ้าจะพูดถึง iPad นะคะ แก๊ปมั่นใจเลยว่าถ้าทุกคนเข้าไปในช็อปของ Apple เนี่ย แล้วไปจับเครื่อง iPad เพียวๆ เนี่ย ต้องบอกว่าการออกแบบดีไซน์ของเขาเนี่ยจะดูบางแล้วก็ดูล้ำมากๆเลย ซึ่งแน่นอนล่ะค่ะว่าความบางความล้ำเนี่ย บางทีมันก็มาพร้อมกับความแบบบอบบาง ซึ่งเราจะต้องทนุถนอม ไม่งั้นมันจะเสี่ยงที่จะเป็นรอยแตกหรือบางครั้งเนี่ยเขาถึงขั้นงอเลยนะคะทุกคน ดังนั้นแกมองว่าการที่เราจะซื้อ iPad มาใช้เนี่ย เรื่องเคสเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราแบบโอ้โหจะมองข้ามไม่ได้เลยนะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ หลักๆที่แก๊ปเห็นเคส iPad อยู่ในตลาดนะคะ เขาจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆนะคะ กลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มเคสที่เสริมประสิทธิภาพให้กับตัว iPad ของเรา เช่นตัวที่มันมาพร้อมกับแบบตัวคีย์บอร์ดของ Apple เขาเลยค่ะ ต้องบอกว่าข้อดีของเคสพวกนี้เนี่ยเขาจะเสริมการทำงานของเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นคีย์บอร์ด เป็นเมาส์ เป็นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าข้อเสียของเขาเนี่ยก็จะมีเหมือนกัน เพราะว่าการ cover พวกขอบอะไรเนี่ยเขาก็จะเหมือนกับเป็นโชว์ตัวเครื่องไปเลย ดังนั้นเนี่ยเคสประเภทแบบแรกเนี่ยจะไม่ใช่เคสที่เหมาะกับการใช้งานของแก๊ปนะคะ ส่วนเคสแบบที่2นะคะก็จะเป็นเคสประเภทที่แบบสามารถป้องกันการกระแทกของเครื่องได้เลยนะคะไม่ว่าเราจะรู้สึกว่า iPad ของเราเนี่ยมันบอบบางสักแค่ไหนก็ตามเนี่ยเคสเหล่านี้เนี่ยเขาจะออกแบบมาเพื่อแบบมี bumper 4มุม มีตัวกันงอต่างๆ และแบบกันกระแทกทำให้ iPad ของเราเนี่ยมันดูแบบสมบุกสมบันมากขึ้น แล้วก็ดูแข็งแกร่งขึ้น เรียกว่าเป็นการเสริมความแข็งแรงให้กับ iPad ของเรานั่นเอง แต่ทุกคนเทปนี้เราจะไม่มาพูดถึงตัวนั้นค่ะ เพราะว่าในมุมมองส่วนตัวของแก๊ปนะคะแก๊ปมีความรู้สึกว่า เราหลงรัก iPad ด้วยขนาดที่เล็กกระทัดรัดแล้วก็แบบน้ำหนักเบา เราสะดวกใจที่จะพก iPad ออกไปคาเฟ่ไปร้านอาหารหรือไปทำงานที่ไหนก็ตามที่แบบงานมันไม่ได้หนักมาก แล้วเรารู้สึกเราแบกอะไรเบาๆไปทำงาน ดังนั้นเนี่ยเคสประเภทที่แบบเพิ่มความทนทานให้กับ iPad เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับน้ำหนักแล้วก็ความหนา ดังนั้นเนี่ยเคสแบบนี้เนี่ยส่วนตัวแก๊ปเนี่ยจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ หรือมองอีกอย่างนึงก็คือเคสแบบนั้นเนี่ยแก๊ปมองว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับชีวิตประจำวันแล้วก็ไลฟ์สไตล์ในการใช้ iPad ของแก๊ปซึ่งเทปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเคส iPad แบบที่ 3 นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นแบบที่เขาต้องบอกว่าห่อหุ้มตัวเครื่องของเรานะคะ น้ำหนักเบาแล้วก็สามารถกันริ้วรอยได้อย่างดี ถามว่าพวกนี้เนี่ยกันตกได้บ้างไหมเก็บมองว่าเขาก็สามารถกันตกได้บ้างนะคะ แต่ต้องย้ำก่อนนะคะว่าเคสชนิดที่ 3 นี้ไม่ใช่เคส iPad ที่ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าเป็นเคสที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์การใช้งานของแก๊ปมากที่สุดสำหรับใครที่มีไลฟ์สไตล์ใกล้เคียงกับแก๊ปอะไรเนี้ย คุณก็สามารถฟังเหตุผลดีๆในการเลือกเคส iPad ในการแบบรับไปไว้พิจารณาในการเลือกเคส iPad ของตัวเองได้ มาค่ะเรามาคุยกัน อย่างตัวนี้นะจะเป็นเคส iPad Air ของแก๊ปนะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยแก๊ปชอบตรงที่เขามีน้ำหนักเบามากๆเลยเพื่อนๆ ซึ่งเวลาเปิดขึ้นมาใช้งานอะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกว่าตัวเคสตัวนี้ข้อดีก็คือ อย่างเป็นคนที่ชอบดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างงี้นะคะ เวลาเราพับฝาเงี้ยเขาก็จะสามารถแบบตั้งดูภาพยนตร์ดูอะไรได้เลย เขาจะเสริมการทำงานของ iPad เราด้วยนิดนึง เพราะว่าปกติเนี่ยแก๊ปจะมีแบบคีย์บอร์ดแยกหรือไปนั่งร้านกาแฟอะเราจะมานั่งหาที่พิง iPad มันก็ลำบากจริงปะ เราก็ต้องอาศัยแบบหาแบบที่ฝามันพับได้แบบนี้ โดยปกติในตลาดอะค่ะเขาจะมี 2 แบบเนาะที่แบบพับเป็นรูปสามเหลี่ยม มันจะแบบตั้งแนวตั้งได้ด้วยอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวแก๊ปเนี่ยชอบแบบนี้มากกว่าค่ะที่พับได้เป็น 3 ทบ ข้อดีของเขาก็คือ 1 เวลาเราตั้งดูหนังแบบนี้ก็ดูได้ 2 คือเราสามารถตั้งเขาแนวนี้ก็ได้ แบบเขาจะมีองศาเอียงนิดหน่อยแล้วเราก็เขียนได้ แก๊ปมองว่าไอ้แบบนี้ค่อนข้างเหมาะกับไลฟ์สไตล์การใช้ประโยชน์แก๊ปมากกว่า เพราะแก๊ปเป็นคนใช้ iPad คู่กับตัว Apple Pencil อะไรเงี้ย บางทีเราเขียนจดเลคเชอร์เนี่ย ถ้ามันระนาบไปทีเดียวกับโต๊ะเนี่ย มันก็จะแบบใช้งานไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ เอาละค่ะ และเคล็ดลับแรกเลยนะคะในการเลือกซื้อเคส iPad น้ำหนักเบาแบบแก๊ปนะคะ ขั้นแรกเลยก็คือให้ดูตัววัสดุของเขาค่ะ อย่างตัวนี้เนี่ยเขาเหมือนกับมาวัสดุแบบเหมือนซิลิโคนที่ยืดหยุ่นได้ แก๊ปจะบอกว่าพยายามเลือกเคส iPad ที่มันเป็นกรอบแบบซิลิโคนที่ยืดหยุ่นได้แบบนี้ ถ้าหลายคนไปช้อปปิ้งในแบบว่า Lazada Shopee อะไรอย่างเงี้ย บางยี่ห้อที่มาจากจีนนะคะเขาถูกมาก เขาจะเป็นกรอบพลาสติกแข็งๆเลย อันนั้นแก๊ปก็เคยซื้อมาใช้เหมือนกัน ข้อเสียคือทุกคนเวลาเราแบบประกบเข้าไปกับตัว iPad ของเราอะมันขูดตัวเครื่องค่ะ แล้วเวลาเราใช้ไปนานๆมันจะจิกทำให้พวกขอบเหล็กตามเครื่องเราอะเป็นรอยได้ ดังนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ชอบเคสเบาๆเหมือนแก๊ปเนี่ย ให้เลือกที่มันเป็นวัสดุแบบยืดหยุ่นได้เป็นซิลิโคนนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยของแก๊ปเป็นของ applesheep นะคะ เป็นแบบแบรนด์ที่แก๊ปชอบมากเลย เพราะว่าเขาค่อนข้างใช้วัสดุดี แล้วที่สำคัญทุกคน เวลาเราจะเลือกซื้อของให้มีคุณภาพนิดนึง เพราะว่าถ้าเราเลือกซื้อเคสที่มีคุณภาพนิดนึงนะคะ ไอตัวกาวขาตั้งค่ะ มันจะไม่ลอก อย่างตัว iPad Air ตัวเนี้ยแก๊ปใช้มาประมาณแบบโหย2 ปีแล้วนะ ไอตัวแบบกาวตัวนี้มันก็ยังไม่ลอกเลยทุกคน มันก็ถือว่าใช้ดี นี่ก็เป็นข้อพิจารณาข้อที่ 2 นะคะ ส่วนข้อพิจารณาข้อที่ 3 นะคะ นั่นก็คือเวลาเราจะเลือกเคส iPad สักตัวค่ะ ถ้าเราใช้คู่กับตัว Pencil ด้วย พยายามหาเคสที่เขามีแบบ กรอบสำหรับการใส่ปากกามาให้ด้วย มันเป็นการป้องกันการหายค่ะทุกคน แกมองว่าเวลาเราพก iPad อ่ะ มันควรจะรวมทุกอย่างเป็นชิ้นเดียว ปิดจบเลย get ปะ มันควรจะเป็นอย่างนี้เพื่อความสะดวกสบายนะนี่ก็คือแบบแรกที่แกแนะนำซึ่งถ้าถามถึงเคสน้ำหนักเบาแบบนี้นะคะ แก๊ปก็ซื้อใช้ทั้ง iPad Air แล้วก็ iPad Pro 12.9 นิ้วของแก๊ปเลยนะ อย่างเคส iPad Pro 12.9 นิ้วนะคะ แก๊ปก็ใช้เป็นของ applesheep เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแก๊ปชอบในตัววัสดุของเขานะคะ เขาค่อนข้างให้มาครบถ้วนนะคะ 1 คือวัสดุ ล้อมเครื่องเนี่ยเขาเป็นซิลิโคนนะคะ เขาจะไม่แบบทำให้เครื่องของเราเป็นรอยอะไรเงี้ย เวลาเราใส่มันใส่ง่ายมากๆทุกคน มันไม่ได้เสี่ยงที่จะทำให้เครื่องของเรางอ 2 คือเขามีที่ใส่ปากกามาให้เรียบร้อยเลยนะทุกคน 3 คือวัสดุกาวในการยึดของเขาอะค่อนข้างดีนะ มันไม่ได้แบบใช้ไปนานๆแล้วมันร่อนอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกติดใจแล้วก็ซื้อใช้แบบทุกเครื่องของ applesheep หมดเลยนะทุกคน มาถึงเคส iPad อันที่แก๊ปชอบที่สุดค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะแก๊ปซื้อมาใส่เจ้า iPad Pro 11 นิ้วของแก๊ปนะคะ ปี 2021 ทำไมถึงชอบอันนี้หรอคะ หน้าตาเขาก็แบบเหมือนเพื่อนๆของเขา มันมีความต่างค่ะทุกคนเดี๋ยวแก๊ปจะเปิดให้ดู ตัวนี้นะคะ ถ้ามองผิวเผินนะคะ เขาก็จะเหมือนเพื่อนๆของเขานะคะ ทั่วๆไปก็คือ 1 มีฝาพับตั้งได้นะคะ เป็นทรงเดียวกันนะคะ2คือเขามีที่ใส่ปากกามาให้นะทุกคนเห็นไหม เขาจะมีที่ใส่ปากกามาให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่เป็นข้อดีข้อที่2อ้าวจากที่พูดมาก็ไม่เห็นต่างจากเพื่อนๆเขาเลย ต่างค่ะ มันทำอย่างนี้ได้ค่ะทุกคน นี่นางแกะออกมาได้ คือนางอะสามารถเป็นเคสที่แบบ เป็นกรอบล้อมเครื่องอย่างเดียวได้ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาเป็นแม่เหล็กแบบสามารถแบบเอามาติดการใช้ตั้งอย่างนี้ได้ แล้วสมมุติเราจะแบบตั้งอยู่แล้วเราจะลุกแบบไปถ่ายรูปไปแบบสแกนไรด้าอะไรอย่างนี้ เราก็สามารถแกะเขาออกจากฐานได้ คือเขาแบบ แยกชิ้นกันด้วยแม่เหล็กทุกคน แล้วความปังของเขาก็คือถ้าสังเกตนะคะ เคส 2 แบบที่แก๊ปโชว์ไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ข้อดีเขาเป็นเคสอ่อนน้ำหนักเบาใส่ง่าย แต่ข้อเสียก็คือเขากันงอไม่ได้ทุกคน แต่ว่าเคสตัวนี้เนี่ย ด้านหลังเขาเป็นเหมือนพลาสติกแข็งค่ะทุกคน อย่างที่เรารู้กันว่า iPad Pro เนี่ยเขางอง่ายมากๆ อย่างเวลาเราใส่อยู่ในเป้แล้วโดนอะไรกดทับอย่างเงี้ย ถ้าเราใช้เคสแบบอ่อนเนี่ยบางทีมันกันรอยได้อะไรได้ แต่นางกันงอไม่ได้ แต่ตัวนี้นางกันงอได้อยู่นะจ๊ะ คือเหมือนนางจะถูกดามด้วยพลาสติกแข็งกระจกใสด้านหลังก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยสังเกตว่าเขาค่อนข้างแข็งแรงนะคะ เคาะดังป๊อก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 เลยนะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเสริมความแข็งแรงของ iPad Pro เราให้มันงอยากขึ้นทุกคน และข้อดีข้อหนึ่งเลยนะคะ ที่แกมองว่าเขาโดดเด่นกว่าเพื่อนเขาคือ เวลาเราซื้อเคส iPad มาทุกคนแล้วเราคิดจะถ่ายรูป ถ้าเป็นเคส iPad ทั่วไปเวลาเราเปิดฝากล้องมาเราจะเห็นว่าฝาข้างล่างเนี่ยมันจะห้อยตรงเตงมากเลย แต่ถ้าเราเลือกเคส iPad ที่เขาสามารถแกะออกได้ เวลาคุณแบบ อันเนี้ย จะเอาไปถ่ายรูปข้างนอก คุณก็แบบแกะอันนั้นออก มันก็จะไม่ตรงเตง คุณก็สามารถแบบหยิบไปถ่ายได้เลย นี่เป็นข้อดีอันหนึ่งที่แกชอบมากๆ แล้วเวลาเราหยิบขึ้นมาจากโต๊ะทำงาน แล้วต้องการหยิบไปแบบสั่งปรินเตอร์ หรือเดินไปเข้าไซต์งานอะไรเงี้ย เราก็ถอดตัว cover เขาออก เหลือแต่เครื่อง plain ๆเงี้ยเราก็ถือไปใช้งานได้สมบุกสมบันกว่า นี่ก็เป็นเคสอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่แกรู้สึกแบบเออชอบกว่าแบบอื่นๆของเขา แล้วก็ค่อนข้างแบบประยุกต์พลิกแพลงให้เหมาะกับการใช้งานที่หลากหลาย และที่สำคัญทุกคนเขากันงอได้ด้วย ใครที่ซื้อ iPad Pro มาแกแนะนำนะคะ ให้พยายามเลือกเป็นเคสแบบนี้ ซึ่งตัวนี้ทุกคนราคาเขาก็ดีมากๆ อยู่ 900 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ อย่างตัวนี้แกก็ซื้อของ applesheep เหมือนกันนะทุกคน อย่างแกมองว่าตัวนี้ก็เป็นแบบเคสอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างแบบลงตัวสำหรับไลฟ์สไตล์แกนะ และนี่ก็คือการรีวิวเคส iPad ทั้ง 3 แบบนะคะ ที่แกใช้จริงในชีวิตจริงอะทุกคนสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะ ใช้เคสแบบไหนอยู่บ้างนะคะ อย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะ มาแชร์ให้แกฟังเนาะเพื่อเราแบบมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครั้งหน้าแกจะได้แบบไปซื้อมาลองบ้าง ใครดูมาถึงตรงนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe channel ของแกด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนเลยนะทุกคน บ๊ายบาย
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave. Should've known by your rap sheet that you weren't.